โค้ชด่วนครับดนัย ศรีวัชรเมธากุลนะครับเฮดโค้ชเนี่ยก็นำลูกทีมฝึกซ้อมที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาที่กกทนะครับโดยการฝึกซ้อมเนี่ยก็พยายามปรับข้อผิดพลาดจากสองเกมที่ผ่านมานะครับโดยการฝึกซ้อมก็เพื่อที่จะรับมือกับญี่ปุ่นโดยที่จะเน้นให้นักกีฬาทุกคนมีสมาธิกับเกมอย่าไปสนใจความกดดันที่มาจากภายนอกและก็ย้ำว่าให้ทำหน้าที่ในเกมให้ดีที่สุดครับ
ก็พยายามปรับในเรื่องของการเคลื่อนที่เพื่อจะเล่นกับญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่มีความเหนียวแน่นมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเกมเนี่ยค่อนข้างมีความเร็ว ฉะนั้นเราเตรียมการให้เด็กเราเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของการเคลื่อนที่ทั้งเรื่องของ การเคลื่อนที่ไปรับหยอดรับตบอะไรเงี้ยรวมถึงเรื่องของการ รักษาเกมของตัวเองครับผม ก็ต้องต้องให้นักกีฬามีสมาธิกับ การแข่งขันให้มากครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดของนักกีฬาก็คือการแข่งขันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าต้องกำชับเขานะครับ เมื่อกี้ก็กำชับไปในเรื่องของการมีสมาธิกับทีมของเราให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าข้างนอกเนี่ยเป็นยังไง สิ่งที่เข้ามาเนี่ยเราพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็พยายาม ทำงานในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับผม
ทางด้านของพิมพิชยากกรำนะครับนักตบลูกยางสาวซุปเปอร์สตาร์ของทีมชาติไทยของเราก็บอกว่าจะใช้ประสบการณ์นะครับในการที่เล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นนะครับทำผลงานให้ดีที่สุดในสองนัดที่เหลืออ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของเธอหน่อยนะฮะ
ก็เหลืออีกสองนัดนะคะ เราก็จะใช้ความรู้ทั้งหมดที่เราไปเล่นที่ญี่ปุ่นมา เราก็รู้ระบบของเขาแล้วว่าเขาเล่นประมาณไหนเราก็จะมาปรับใช้ในทีมของเราค่ะ อีกสองนัดที่เหลือหนูก็ขอให้ฟอร์มแบบกลับมาปังๆเร็วๆแล้วก็ขอให้แบบเพื่อนร่วมทีมช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่ค่ะ
เชียร์ครับเชียร์ให้โอ้โหผลงานนะกลับมาปังๆอย่างที่เธอบอกนะครับ
ค่ะ
สำหรับวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่จะลงสนามในนัดที่สามในค่ำคืนวันนี้พบกับญี่ปุ่นนะครับก็แข่งขันกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งส่วนที่โค้ชด่วนบอกว่าให้มีสมาธิกับเกมโดยที่ไม่ต้องไปสนกับ สิ่งที่เกิดขึ้นด้านนอกก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อวานมันมีเรื่องที่เป็นดราม่าร้อนแรงสนั่นโลกออนไลน์เป็นอย่างมากนะครับจนกระทั่งสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยต้องออกแถลงการชี้แจงนะครับกรณีที่มีการโพสต์ในสื่อออนไลน์ว่าทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยที่กำลังร่วมแข่งขันเนชั่นส์ลีกสัปดาห์ที่สามนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองทางสมาคมเนี่ยก็ออกมายืนยันนะครับว่ากีฬาวอลเลย์บอลจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองไล่ไปตั้งแต่คณะกรรมการบริหารบุคคลระดับต่างๆตั้งแต่ผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินนักกีฬาไปจนถึงเจ้าหน้าที่จะไม่มีใครก็ตามที่มาจากการเมืองหรือเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองนะครับและประเด็นสำคัญเรื่องของการ ยกสามนิ้ว
ค่ะ
อ่ายกสามนิ้วก็ชี้แจงนะครับว่าภาพที่นักกีฬาชูนิ้วคล้ายๆกับสัญลักษณ์ของกลุ่มการเมืองเนี่ยแล้วก็โยงว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองนั้น ทางสมาคมขอชี้แจงว่าไม่เกี่ยวข้องกันแต่อย่างใดนะครับโดยนักกีฬาเนี่ยแสดงสัญลักษณ์เพื่อเป็นการวางแผนการเล่นในเกมเท่านั้นนะครับ